น้ำตกสวรรค์น้อยชั้นที่2ครับ เหนื่อยครับพี่น้อง เมื่อยแห้งหลาย น้ำตกแม่สวรรค์น้อยอยู่อำเภอแม่สะเรียงครับ หนึ่งในที่เที่ยวแม่สะเรียง น้ำตกแม่สวรรค์น้อยครับอยู่บ้านแม่สวรรค์น้อยอำเภอแม่สะเรียง นะครับทางที่จะลง น้ำตกสวรรค์น้อยครับดูทางที่จะขึ้น ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม เดี๋ยว ผมจะลงไปดู มันติดแท็กในที่ท่องเที่ยวของมันนะครับที่อำเภอแม่สะเรียง แล้วก็ตามทางเข้ามายากเหมือนกันทางก็ทุรกันดารมาก ผมไม่รู้ว่าทางขึ้นจะ ลำบากขนาดไหนแต่ก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งตลอด เนี่ยทางเดี๋ยวเดินลงไปนะครับว่า จะลึกแค่ไหนขนาดไหน เดี๋ยว ผมจะพาเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ มาสักพัก จะมีทางเลี้ยวนะครับ มีมอเตอร์ไซค์จอดข้างบน2คันนะแสดงว่ามี คนอยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ผมไม่รู้ว่าลงไปลึกแค่ไหนน้ำฟังจากเสียงน้ำไม่แรงน้ำคงไม่ใหญ่ มันได้มาแล้วผมก็จะ ถ่ายคลิปรีวิวให้ดู เขาก็ทำทางนี้ก็คือ ปูนผสมกับหินนะครับ ถ้าหน้าฝนก็อาจจะน้ำเยอะอยู่ นี่เป็นทางเดินลงไป ก็คงถึงน้ำตกแล้วนะครับ เท่าที่เห็น เนี่ย ก็สวยอยู่ หน้าฝนก็น่าจะมีน้ำเยอะอยู่ แต่นี่ ผมมาหน้าหนาวน้ำฝนไม่มีแล้ว เดินลงไปเรื่อยๆ จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างล่าง สองคน อันนี้เป็นหินปูนอะไรไม่แน่ใจ จะบอกว่าเป็นหินปูนอยู่ใกล้น้ำตก ดู อันนี้ป้ายบอกว่า คุณลักษณะของน้ำตกเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะให้ ได้ลงมาแล้วจะให้ดู ลุงมากับใครครับ ลุงมากับใครครับลุง พอดีเลยมีเพื่อนครับ อันนี้ให้ดูน้ำตก สวรรค์น้อยฝั่งโน้นก็มีทางเดินก็คงจะประมาณเท่านี้แหละครับ น้ำก็ไม่เยอะเพราะว่า มันก็คงไม่ใช่เป็นฤดู น้ำ ครับ เดี๋ยวให้ดู ทางลงก็ไม่น่าจะไป ได้กว่านั้นแล้วนะครับ เป็นลักษณะของ น้ำตกสวรรค์น้อย ก็ไม่มีอะไรมากมีอยู่แค่นี้ประมาณนี้ ทางชันน้ำก็ น่าจะไหล ไปได้อีกนิดนึง ก็เป็นน้ำตกหินปูนนะหน้าฝนก็คงจะเยอะอยู่พอสมควร หน้าแล้งนี่เท่าที่ดูอย่างนี้ถ้าแล้งจริงไม่น่าจะมีน้ำแล้วนะ ผมไม่รู้มีทางเดินไปโน่นมันมีอะไรเดี๋ยวมันจะพาไปดู เขาทำทางเดินลงมา มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ก็เดินลงมานี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต้นกาแฟนะครับนี่ ปลูกเองหรือเกิดเอง ก็เป็นน้ำตก มองเห็นตัวน้ำตกนะ ได้ชัดเจนเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง จากทางเดินมา อันนี้เป็น อีกชั้นหนึ่งของน้ำตกสวรรค์น้อยครับ ความสวยงามของธรรมชาติ สร้างไว้ นะ อ๋อมีนักท่องเที่ยวอ่ะ <laughs> ลงไปข้างล่างมีน้ำตกอีกเหรอครับ ก็ยังมีอีกเหรอ มันก็เป็นชั้นๆลงไปเนาะ อ๋อน้องเขาบอกว่ามีอีกเดี๋ยวผมก็จะไปเหมือนกันแล้วครับ มีนักท่องเที่ยวมา เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นละอองอยู่หน่อยๆ ทางน้ำตก เห็นสายรุ้งโผล่ลงมา แล้วผมจะ ตามลงไป ตรงที่น้องเขาบอกนะครับ ก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์ สองคันที่จอดอยู่เมื่อสักครู่นี้แหละ มีคนในพื้นที่แน่ๆดูดิ ฟังเสียงพูด เป็นทาง น้ำลงมา ได้มาแล้วผมจะเดินลงไปให้สุดนะ ตรงนี้ที่น้ำหลังไหลลงไปเนี่ย ตรงนี้น่าจะสวยกว่าเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูข้างล่างนะว่าเป็นยังไง ทางลงไปเขาก็ประมาณนี้ เดินตามทางลงไปเลย เหมือนจะไปลึกไปไกลนะเนี่ย ข้างล่างจะมีคนอีกไหมข้างล่างเป็นป่าไม้ครับ เดี๋ยวลงได้มาแล้วตามเลยครับ ตามลงไปเลย ถามน้องเขาบอกว่ามีคนอยู่ข้างล่างนะ ดูทางลงไป ก็ไม่ได้สูงชันมาก เขาทำทางให้ลงอยู่ โอ้ ทางเดินลงซิกแซกซิกแซกนะครับ เดี๋ยวไปถึงน้ำตกผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ความที่มันเป็นภูเขานะครับ มันก็จะมีน้ำซดน้ำซอกออก ลายล้อมไประหว่างทางเดินลง ไปที่น้ำตกนะครับ ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นที่สวยที่สุดของน้ำตกแม่สวรรค์น้อยครับ เพราะว่าน่าจะสูง สวยกว่าน้ำตกธารทองที่ผมไปมาด้วยซ้ำ น่าจะสวยกว่าทุกชั้นเนี่ย เด้งเบิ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 ง เหมือนมีคนมา นี่ทางเดินก็แกลกก็แกลกก็แกลก นี่น่าจะสวยที่สุดนะ น้ำตกแม่สวรรค์น้อยชั้นล่างสุด สรุปแล้วมีสามชั้น จะเดินลงมาร่วม 200 เมตร เดี๋ยวตอนเดินขึ้นน่ะจะหอบให้ดู ผมว่าล่างลงไปก็จะมีอีกเรื่อยๆครับ เขาไม่ได้ทำลงไป เนี่ย สำหรับน้ำตกแม่สวรรค์น้อยก็เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งตัวบนให้ด้วย